ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมต่อลาภสิงหะ
ผมธนเปียอัญชลี
พบกับพวกเราในเส้นทางพอเพียง
เส้นทางพอเพียง
สำหรับเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ถ้าพูดถึงทุกคนต้องรู้จักแน่ๆว่าคืออะไร
แต่จะมี
Action
สวัสดีครับผมต่อลาภสิงหะ
สวัสดีครับ ผมธนัท ปิยอัญชลี
พบกับพวกเราในเส้นทางครับ ผมต่อลาภสิงหะ
ผมธนัท ปิยอัญชลี
พบกับพวกเราในเส้นทางพอเพียง
เส้นทางพอเพียง
สำหรับเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ถ้าพูดถึงผมมั่นใจว่าทุกคนต้องรู้แน่ๆว่าคืออะไร
แต่จะมีสักกี่คนกันล่ะครับที่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร
คัด
ปีพุทธศักราช 2540 ประเทศไทยเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้บริษัทเอกชนทั้งหลายต่างล้มไม่เอาใหม่เอาพุทธศักราช2เสียง
3
ในปีพุทธศักราช 2540 ประเทศไทยเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ บริษัทเอกชนทั้งหลายหลากหลายถึงล้มละลาย
และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ปวงชนชาวไทย
ต่อมารัฐบาลได้นำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรรจุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 เป็นต้นมา รัฐบาลได้นำ
เฮ้ย หาหน่อย พอมันสอบปุ๊บนับในใจสักวิสองวิก่อน
หายใจเข้าหายใจออกแค่นั้นแหละ
ห้า
5 4 3
ต่อมารัฐบาลได้นำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรรจุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับ ต่อมารัฐบาลได้นำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรรจุไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 เป็นต้นมา
ผมกับเพื่อนๆจึงได้ลงพื้นที่ติดตามวิถีชีวิตของบุคคลที่ดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ต่อไปผมจะส่งหน้าที่ให้กับพิธีกรภาคสนามณัฐธัญ กดแก้ว และพิธีกรรับเชิญ Wutthipongton น้อย
ขอเชิญติดตามได้เลย